และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับรายการสบายๆกับโฟนนันประพัฒน์เฉลิมศิลป์หิรัญในช่วงโลกสีเขียวนะคะคุณผู้ฟังคะช่วงนี้ไปไหนมาไหนเรารู้สึกกันไหมคะว่าเอ๊ะทำไมอากาศมันร้อนจังอาบน้ำแป๊บเดียวเหงื่อออกแล้วเอ๊ะโลกมันร้อนขึ้นหรือเปล่าอุณหภูมิของบ้านเราตอนนี้ทำไมมันรู้สึกอบอ้าวไปหมดเลยมันเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมภาวะโลกร้อนนะคะและถ้าเกิดขึ้นกับประเทศไทยแบบนี้เราควรจะปรับตัวอย่างไรวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านนายกราชบัณฑิตยสภาและราชบัณฑิตสำนักวิทยาศาสตร์ของราชบัณฑิตยสภาและราชบัณฑิตสำนักวิทยาศาสตร์เราอยู่กับท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สุรพลอิสระไกรศีลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะอากาศมันร้อนจริงๆเลยมีแต่ร้อนร้อนร้อน <laughs> นะคะมันเกิดผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งเราก็ทราบกันดีทั้งทั่วโลกเลยและอย่างกรณีของเมืองไทยตอนนี้ล่ะคะเป็นยังไงมันจะร้อนไปมากกว่านี้อีกไหมอย่างไรคะเนี่ย
ครับ อันนี้ก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้าฤดูร้อนนะครับ ก็มีการคาดเดากันว่าปีพ.ศ. 2567 ปีนี้ จะ ร้อนมากนะครับ ร้อนเป็นประวัติการณ์อาจจะร้อนมากกว่าปีที่แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นผลกระทบ ส่วนหนึ่งจากการที่มีการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ ซึ่ง ภาษาอังกฤษก็เรียก climate change หรือไทยก็เรียกว่าภาวะโลกร้อนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ที่จริงภาวะโลกร้อนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกิดมาตลอดแหละครับเราก็เกิดมาเรื่อยๆ แต่ว่าระยะหลังเนี่ยมันมีกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ มากมายหลายอย่างที่ส่งเสริมทำให้ภาวะโลกร้อนเนี่ยเกิดมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ในอนาคตถ้าเราไม่ตระหนักเกี่ยวกับพิษภัยของภาวะโลกร้อนเนี่ยก็จะมีผลกระทบเกิดขึ้น ซึ่งผลกระทบที่เกิดอาจจะเป็นผลจากการที่ โลกเนี่ยมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นร้อนแล้วก็มีผลหลายๆอย่างตามมานะครับ นอกจากนั้นอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือการที่มีการละลาย ของ ธารน้ำแข็ง จากการที่อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะมีผลทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น อันนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ซึ่งถ้าเราไม่ตระหนักถึงผลร้ายหรือผลกระทบที่ตามมา ซึ่ง จะเกิดเป็นผลกระทบ เบื้องต้นหรือผลกระทบระยะยาวเนี่ยอาจจะมีผล เกิดความเสียหายมากมาย อันนี้ก็น่าจะเป็น ทางภาครัฐและภาคเอกชนและทุกฝ่ายเนี่ยนะคงต้องร่วมมือกันในการที่จะ ตระหนักเรื่องนี้เราหาวิธีการที่จะป้องกันหรือแก้ไขเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ
ค่ะแปลว่าต่อไปในอนาคตเราจะเจอกับอากาศที่ร้อนขึ้นและร้อนขึ้นเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้สาเหตุก็อย่างที่พวกเราทราบดีนะฮะทุกวันนี้มันมีการผลิตที่เรียกว่าแก๊สเรือนกระจกนะก๊าซเรือนกระจกเนี่ย ถูกปล่อยมาในปริมาณที่ค่อนข้างมากจาก ชั้นดินเยือกแข็ง แล้ว ก็ไอการ เผาไหม้ไอต่างๆการเผาป่าอะไรเนี่ยนะครับทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เรื่องของ PM 2.5 นะครับซึ่งอันนี้แก๊สต่างๆแก๊สเรือนกระจกเหล่านี้เนี่ยก็จะไปอยู่ในชั้นบรรยากาศของโลกแล้วก็ดูดซับไอ พลังงานความร้อนนะครับทำให้เกิดมีความร้อนมากขึ้นของโลกนะครับแล้วก็มีผลทำให้โลกร้อนขึ้นแล้วการที่ โลกร้อนขึ้นก็ยิ่งทำให้มีการผลิตแก๊สต่างๆเนี่ยมากขึ้นอีกเป็นวัฏจักรนั้นทุกอย่างเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องตระหนักแล้วก็หาทางป้องกันแก้ไขครับ
ค่ะและอย่างกรณีของบ้านเราคือมันเกิดขึ้นแล้วเราปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกมันร้อนขึ้นจริงๆสิ่งที่เราควรจะต้องทำ ในกรณีของประเทศไทยของเรานี่คืออะไรคะเนี่ย
ครับคือปัญหาของโลกร้อนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นปัญหาของประเทศเราประเทศเดียว
ค่ะ
คือมันเป็นปัญหาของโลกที่ต้องอาศัยความร่วมมือ ของหลายๆฝ่ายนะครับ อันแรกก็คือ ต้องทั้งภาครัฐ ควรจะต้องมีมาตรการที่ชัดเจนในการที่จะลด ไอ้ก๊าซเรือนกระจกโดยเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นไอ้การใช้ รถยนต์ที่มีการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ ให้มันน้อยลงใช่ไหม ตอนนี้เราก็มีการรณรงค์การใช้ไอ้ รถไฟฟ้าเป็นต้นการเผาป่านะอันนี้ก็เป็นอะไรที่จะต้อง ป้องกันนะอย่าให้เกิดนะ หรือว่าให้เกิดน้อยที่สุดถ้าเป็นไปได้ควรจะ มีมาตรการที่จะหยุดการเผาป่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะนอกจากนั้นก็ อาจจะมีเรื่องอื่นเช่นการวัด เรื่องของ คาร์บอนไดออกไซด์ว่ามันจะมีมากน้อยแค่ไหนคุณแล้วก็มีการ เป็นนโยบายของชาติเลยนะเป็นนโยบายของชาติในการที่จะป้องกัน การเกิดก๊าซเรือนกระจกให้มากแล้วก็ หาวิธีการในการที่จะ ป้องกันเรื่องของ เมื่อเกิด ภาวะ ผลกระทบอ่ะเช่นว่าการที่มีน้ำทะเลขึ้นสูงเนี่ยเราจะมีมาตรการอะไรอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่อาจจะต้องมานั่งคุยกันและหามาตรการครับ
โอ้ค่ะคือตอนเนี้ยมันเป็นสถานการณ์ทั่วโลกที่ทำให้เรารู้ว่าอากาศมันร้อนขึ้นน้ำจากธารน้ำแข็งมันละลายมันอันนี้ถามแบบ ตัดตอนเลยค่ะมีโอกาสที่มันจะกลับไปสู่ภาวะปกติไหมคะ
ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายครับไม่ใช่เรื่องง่ายก็เราก็ แล้วการที่ เกิดโลกร้อนเนี่ย แน่นอนที่สุดก็คือเกิดจากการที่มีแก๊สเรือนกระจกเนี่ย มากขึ้นนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลจากคาร์บอนไดออกไซด์นอกจากนี้นั้นก็มีก๊าซอื่นอีกเช่นมีเทนนะไนตรัสออกไซด์นะโอโซน นะเป็นต้นนะครับไอ้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยไอ้การที่จะให้มันหมดไปต้องใช้เวลาเป็นล้านปีนะครับแต่ว่าโอเคคือถ้าเราลด
อืม
การเกิดของแก๊สเรือนกระจกนี้ได้เนี่ยมันก็อย่างน้อยก็ทำให้ไอ้ความรุนแรงมันก็ชะลอไปได้นะครับแต่จะให้กลับมาเหมือนเดิมนะคงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ค่ะงั้นเราแยกเป็น2ประเด็นแล้วกันเพราะว่ามันจะต้องมีการแก้ไขเชิงนโยบายส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือการแก้ไขโดยได้รับความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนภาคประชาชนภาคเอกชนภาครัฐบาลต้องทำงานร่วมกันขอดูในมุมของรัฐบาลกันก่อนดีกว่าค่ะว่าความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องแก้ไขปัญหานี้ต้องทำอะไรยังไงบ้างเพื่อลดปัญหาคะ
คืออย่างนี้ครับคือเรา ที่ราชบัณฑิตสภาเนี่ยนะครับก็เป็นที่รวมของ นักปราชญ์ราชบัณฑิต นักปราชญ์ของพระราชาเราก็มองเห็นว่าไอ้เรื่องของ โลกร้อนหรือการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็เป็นวาระแห่งชาตินะครับ แล้วก็ราชสภาเนี่ยก็มีหน้าที่อันหนึ่งตามมาตรา 8 ของพระราชบัญญัติราชบัณฑิตสภา ปี 2558 ในการที่จะ ให้คำแนะนำแก่รัฐบาลในปัญหาที่เป็นเรื่องสำคัญนะแล้วกอบกับการราชสภาจะมีอายุครบ100 ปีนะครับ ในปี 2569 นะปีนี้ 2567 เนี่ยก็ 98 ปี ก็เราก็ถือโอกาสที่จะ นำเรื่องนี้ นะนำเรื่อง โลกร้อนเนี่ยนะภาวะโลกร้อนการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ยมาจัดการ สัมมนาเพื่อ ในโอกาสเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ100 ปีของราชสภาด้วยนะครับ ดูผลกระทบของโลกร้อนโดยเฉพาะสำหรับประเทศไทยแล้วก็การตอบสนองของภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเนี่ยเราก็จะจัดการประชุมนะทบทวนองค์ความรู้ทบทวนข้อเสนอแนะต่างๆที่ต่อรัฐบาลจะทำเป็นให้ หนังสือที่เสนอไปแก่รัฐบาลเพื่อจะหาทางที่จะลด โลกร้อนลดการสร้างไอ้แก๊สเรือนกระจกโดยเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์นะแล้วก็หาวิธีการว่าถ้าเกิดมีผลกระทบต่างๆแล้วจะแก้ไขอะไรอย่างไรนะครับ ซึ่งการแก้ไขก็เป็นอย่างที่ผมบอกมันมี2ประเด็นก็คือ1ก็คือลดการ สร้างก๊าซเรือนกระจกก็คือลดการสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ อันที่สองก็มี มาตรการในการที่จะแก้ไขว่าถ้าเกิดผลกระทบแล้วจะทำอย่างไรนะซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นความร่วมมือของทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ
โอ้ค่ะอันนี้เห็นแล้วว่ามันเป็นความร่วมมือแต่คราวนี้ในส่วนของภาคประชาชนซึ่งถือว่าเป็นกำลังสำคัญของประเทศของโลกเลยนะคะภาคส่วนของบ้านเรือนภาคส่วนของประชาชนปัจเจกคนแต่ละคนเนี่ยแหละค่ะเราจะต้องช่วยกันยังไงคะ
ครับอันนี้คือเราก็เป็นไอ้ความเห็นร่วมกันพยายามเราจะต้องตระหนักนะเราคงต้องให้ความรู้แก่ประชาชนว่า ไอ้ภาวะโลกร้อนเนี่ยมัน อาจอยู่แล้วมันจะเกิดผลกระทบซึ่งผลกระทบเนี่ยไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยนะเราเป็นประเทศเมืองร้อนบางทีอาจจะว่าเฮ้ยร้อนขึ้นมาอีกนิดนึงไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับร้อนขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยมันก็มีผล มากมายเพราะฉะนั้นต้องตระหนักตรงนี้ ทางราชสภาก็พยายามเนี่ยเดี๋ยวจะต้องให้ความรู้แก่ประชาชนนะเกี่ยวกับการเกิดภาวะโลกร้อนการ ซึ่งก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ สาเหตุของการที่ทำภาวะโลกร้อนเนี่ยเกิดจากภาวะปรากฏการณ์ของเรือนกระจก ซึ่ง เกิดจากการที่มี ก๊าซเรือนกระจก คั่งนะในบรรยากาศนะอันนี้เกิดจากมี PM 2.5 เยอะอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดอันนี้นะ สำคัญก็คือการที่ประชาชนตระหนักว่า ไอ้การ ทำบางอย่างเช่นการเผา ขยะการเผา ไอ้ต้นไม้อะไรต่ออะไรการเผา <coughs> ผักผลไม้ต้นข้าวโพดไอ้ต่ออะไรมีผลทำให้เกิดตรงนี้ แล้วก็ อันเนี้ย ความตระหนักเป็นเรื่องสำคัญยิ่งแล้วก็ความรู้ความเข้าใจว่าการเกิดมันเกิดอย่างไรแล้วเราจะป้องกันไม่ให้เกิดได้อย่างไรเป็นเรื่องสำคัญครับ
อาจารย์คะดูหนังฝรั่งมาก็เยอะแล้วหลายๆเรื่องนี่มันก็เหมือนกับบอกมันก็เหมือนกับว่าเกินไปเนาะแต่มันก็เกิดขึ้นจริงในอนาคตอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรือการใช้ AI และอย่างพวกน้ำท่วมโลกหนังพวกเนี้ยค่ะมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตจริงได้เปล่าคะ
มันก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าถ้าโลกร้อนเยอะๆอุณหภูมิเพิ่มขึ้น สูงๆแล้วก็มีการละลายของน้ำแข็งออกมามากๆเราก็คงได้ทราบกันแล้วว่าอาจจะมีเมืองหลายเมืองที่อาจจะต้องจมไปในทะเล
อา
แต่น้ำท่วมโลกเลยนี่ โอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ย มันก็อาจจะน้อยนะ มันแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้สักอย่างเดียวแต่คงจะไม่ใช่ใน generation ของพวกเราต้องหลายหลาย generation อยู่เหมือนกันครับ
โอ้โฮค่ะงั้นเตรียมอพยพไปดาวอื่นกันแล้วได้แล้วนะอาจารย์เนาะ <laughs> ค่ะ มีสิ่งที่เราควรจะต้องตระหนักเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมเนี่ยในหลายๆอย่างเรื่องเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่คุยกันค่อนข้างเยอะแล้วก็คุยกันบ่อยมากบ่อยๆๆๆๆๆอาจารย์มองถึงความตื่นตัวและความตระหนักรู้ของประชาชนที่ได้รับข้อมูลต่างๆเนี่ยว่ามีมากขึ้นมากน้อยกว่าเดิมหรือไม่อย่างไรอาจารย์ลองประเมินนิดหนึ่ง
ก็มีมากขึ้นแต่ผมว่ามันยังไม่เพียงพอนะครับมันต้องมากกว่านี้
อา
ต้องมากกว่านี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราอาจจะต้องมีความร่วมมือทาง เกี่ยวกับการป้องกันเรื่องนี้รวมทั้ง ความร่วมมือในทางที่จะพยายามที่จะหา องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ หาองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มากเพราะว่าที่จริงเนี่ยมันก็ยังมีองค์ความรู้ที่ว่า ได้ มีหลักฐานชัดเจนทางวิทยาศาสตร์ อาจจะมีองค์ความรู้ที่ว่า มีหลักฐานชัดเจนแล้วแต่ว่ายังต้อง อะไรฮะพูดคุยปรึกษาหารือกันแล้วก็มีองค์ความรู้อีกหลายเรื่องที่ยังอยู่ในคำถามเครื่องหมายคำถามต้องทำวิจัยกันต่อไปอะไรต่ออะไรเงี้ยมันผมว่าต้องใช้เวลาแล้วก็ อันนี้มันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยมันความร่วมมือของ ประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้รวมทั้ง ความร่วมมือของประเทศใน ตะวันตกในยุโรปในอเมริกา ทุกประเทศเขาก็เป็นถือเป็นวาระสำคัญในการที่จะต้อง ดูกันเรื่องนี้นะครับ
ค่ะอาจารย์คะในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีความร้อนเกิดขึ้นเยอะๆเยอะๆเนี่ยถ้าสิ่งที่เราทำได้กับการที่เราจะต้องอยู่กับภาวะโลกร้อนแบบเนี้ยค่ะเราจะปรับตัวยังไงจะนอกเหนือจากการที่แบบเราจะต้องไปเปิดแอร์ให้มันเย็นๆเราควรจะปรับยังไงบ้านเบิ้นเราต้องสร้างในทิศทางเรื่องคำนึงทิศทางลมเหมือนสมัยก่อนหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องหันมาตระหนักหรือเปล่าคะ
อันนี้ก็เป็นว่าทำยังไงถึงจะ อยู่อาศัยให้มีคุณภาพชีวิต
ด
ที่มันี ดีที่สุดเหมาะสมที่สุด
ค่ะ
ก็แน่นอนที่สุดก็คือการปลูกบ้านยกตัวอย่างการปลูกบ้านก็
ค่ะ
ดูก็คือดูสินให้สินแสดู
อ้าว
ฮวงจุ้ยฮะ
ยุคนี้ต้องดู
การฮวงจุ้ยก็ดูทิศทางลม
ฮวงจุ้ยอาจารย์
ดูทิศทางลมผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ผมเป็นแพทย์ผมก็
<laughs>
วิเคราะห์ดูพวกนี้มันก็ไปจริงมันก็ดูตามทิศทางลมว่าลมเข้าทางนี้ออกทางนั้นอะไรต่ออะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็มีเหตุผลของมันนอกจากส่วนหนึ่งเป็นวิชาซึ่ง เป็นศาสตร์ที่ลี้ลับแล้วแต่ว่าไอ้เหตุผลของมันก็มีอยู่ แต่ไอ้ส่วนอื่นมันก็มีเช่นว่าไอ้ อะไรอ่ะ การใช้พลังงานดังอื่นแทนนะเช่นไอ้การใช้ไอ้ เปลี่ยนพลังแสงอาทิตย์เป็นไฟฟ้าอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันก็อันนี้เป็นรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งผมคิดว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เราอยู่สบายนะคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ไม่ได้เบียดบังไอ้สิ่งแวดล้อมไม่ได้ทำให้เกิดไอ้แก๊สเรือนกระจกมากอันนี้ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
อ๋อค่ะเห็นบางบ้านค่ะอาจารย์คือก็ปรับหลังคานะมีแบบเป็นฟอกกี้อะเป็นฝอยๆยาวๆแล้วก็แบบ ให้มันพ่นบนหลังคาหรือพ่นรอบๆบ้านสร้างความเย็นขึ้นมาอันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งในการที่เราต้องปรับบ้านเราให้อยู่กับอากาศร้อนอย่างงี้หรือเปล่าอาจารย์
ก็เป็น <laughs> ก็เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ก็เป็นทิศการอย่างครับ
<chuckles> ค่ะอาจารย์มีอะไรฝากไว้ทิ้งท้ายไหมคะ
ก็อย่างที่บอกนะฮะคือภาวะโลกร้อนอย่าไปคิดว่าไกลตัว นะโลกบ้านเราอยู่ประเทศเมืองร้อนก็ร้อนอยู่แต่ว่ามันจะร้อนขึ้นร้อนขึ้นแล้วก็ผลกระทบมันจะมีเยอะนะครับทั้ง ในระยะสั้นและระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ขอให้ตระหนักก็เป็นแล้วก็พยายามว่าถ้าทำอะไรที่มันอาจจะเกิดแก๊สเรือนกระจกโดยเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์ได้เนี่ยควรหลีกเลี่ยงนะครับแล้วก็ ช่วยกันดูก็แล้วกันนะแต่ว่าผมว่าอย่าตระหนกตกใจเกินไปนะคือปัญหาก็มีไว้แก้นะ
ค่ะ
ถ้าเรารู้จักปัญหาและรู้เหตุแห่งปัญหาแล้วสามารถแก้ได้ถูกต้องมันเราก็สามารถที่จะ เอาชนะไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณนะคะวิทยากรของเราค่ะท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สุรพลอิสระไกรศีลนายกราชบัณฑิตยสภาและราชบัณฑิตสำนักวิทยาศาสตร์นะคะให้เกียรติมาพูดคุยกับรายการสบายๆในช่วงโลกสีเขียวขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะพักกันสักครู่ค่ะ